เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบดูตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
สัปดาห์ที่แล้วทุ่งแสงตะวันบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ พิธีกรรมของชาวเลเกี่ยวกับการลอยเรือสะเดาะเคราะห์นะคะ หลายๆ คนก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะแล้ววิถีชีวิตปกติของเด็กๆ ชาวเลน่ะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ทุ่งแสงตะวันก็เลยยังอยู่ที่เกาะลันตาใหญ่ค่ะ จะแนะนำให้รู้จักกับเด็กๆ ชาวเล ชาวเลพึ่งพาทะเลนะคะ แต่ว่าทะเลบางวันก็อารมณ์ดี แต่บางวันอาจจะรุนแรงน่ากลัวมาก เอ๊ะแล้วเด็กๆ และชาวบ้านชาวเลเนี่ยปรับตัวให้เข้ากับทะเลอย่างไร โดยเฉพาะการหาอยู่หากินนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เด็กหญิงจิ๊บจ้อย ชื่อน่ารักจังเลยนะคะ จิ๊บจ้อยกับโสภิตจะพาไปดูว่าชีวิตเด็กๆ ชาวเลเป็นอย่างไรค่ะ สักครู่นะคะ เวลาเก็บหอยเราต้องเก็บตอนน้ำลดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วตอนน้ำขึ้นอย่างนี้เราไปเก็บอะไรได้ ไปจับอะไรได้ไหม
จับปลาได้ เขาทำอวน
โอ้
แสงตะวัน หาง่ายหรือหา บางทีหายากบางทีหา ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยน้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
แล้วตอนน้ำขึ้นอย่างนี้เราไปเก็บอะไรได้ ไปจับอะไรได้ไหม
จับปลาได้
ทำไงเอาเรือออกเหรอ
ค่ะ
อืม
จิ๊บจ้อยกับโสภิตใช้นามสกุลทะเลลึกเหมือนกับคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้เขามีเรืออยู่ใน มีเรืออยู่ในนอกทะเลไหม
บ้านสังกะอู้
มี เหมือนกัน
เป็นหมู่บ้านชาวเลบนเกาะลันตาใหญ่
แต่ถ้าเก็บของต้องรอน้ำลดเหรอ
อำเภอเกาะลันตา
ค่ะ
จังหวัดกระบี่
นี่เขาทำอะไร
บรรพบุรุษดั้งเดิม
แกะปลา
ถ่ายทอดวิถีชีวิตการอยู่ร่วมกับทะเลให้ลูกๆหลานๆได้ซึมซับและยึดถือสืบต่อกันมา
มันมีปลาอะไรบ้างคะไปดูหน่อยสิ เห็นเด็กๆบอกว่าออกทะเลกันตั้งแต่เช้า
นั่นเลย
อืม
ตี 6
อืม จิ๊บจ้อย มีปลาอะไรมั่งอ่ะ
ปลากระบอกปลาละมะ ก็ปลาทราย
แต่นี่มันปลาอะไรอ่ะรูปร่างแปลกๆเนี่ยค่ะ
ปลาเบน ปลาเป็น
อันนี้ปลาแป้นเหรอคะ แล้วนี่ล่ะคะ
ปลาน้ำ
ปลาหนามทำไมเขาถึงเรียกปลาหนามล่ะพี่
เพราะมันมีน้ำสอง
สองอัน
สามอัน
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อุ้ยหนามแข็งเลยเออ
ระวัง
มันจะคมมาก
คม เจ็บ
ปลาตัวนี้มีหนามก็เลยเรียกปลาหนาม แล้วอย่างปลาทรายล่ะคะ
เวลามันจะ หนี ที่เขา หยิกนะ มันจะเข้าในซ้ายทันที
จิ๊บจ้อยคะ เขาออกทะเลกันตอนไหนยังไงอะ
ตี 6กลับบ้านตี 7
ก็คือต้องรอให้น้ำขึ้นเต็มที่ถึงจะออกทะเลใช่ไหมคะ อ๋อ
ไม่ใช่มีแค่เรือกับอวนและจะออกหาปลาได้เลยนะคะ ชาวเลต้องเรียนรู้และสังเกตธรรมชาติของทะเล น้ำขึ้นน้ำลง ลมฝนลมทะเล อย่างวันนี้แรม2 ค่ำต้องออกทะเลกันแต่เช้าค่ะ เพราะว่าน้ำกำลังขึ้น ถ้าสายกว่านี้น้ำจะลด แห้ง เอาเรือออกไม่ได้ เมื่อหลายร้อยปีก่อน ชาวเลกลุ่มหนึ่ง เรียกตัวเองว่าอุรักลาโวย อพยพร่อนเร่หาปลามาจากทางประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย พวกเขามาตั้งถิ่นฐานตามเกาะแก่งฝั่งอันดามันของไทย เขตจังหวัดสตูล กระบี่ และภูเก็ต ชาวเลมีภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตัวเองค่ะ การแต่งกายก็แสนสบาย คือผู้ชายใส่กางเกงเลขายาว ผู้หญิงนุ่งกระโจมอกค่ะ
อ๋อ นี่เขาซ่อมอวนเหรอคะ หรืออะไร
เขากำลังทำใหม่
แสดงว่าอวนที่เราใช้จับปลานี่คือเราทำกันเองทั้งนั้นเลย
พอย่างเข้าเดือนมิถุนายน
รู้เรื่องแล้ว
ลมออก หรือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดผ่าน
แล้วถ้าบอกว่า ละอันนู้นอะไรคะ
เป็นสัญญาณว่า สัตว์น้ำเริ่มชุกชุม ต้องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเอาไว้ให้พร้อม
อันนี้ที่เราเรียกว่าอะไรนะคะ
จิ๊บจ้อยกับโสภิตพามารู้จักไซค่ะ
ไซ ภาษาชาวเลเรียกบูบู
ช่วยซ่อม
ซ่อมสร้าง ที่เด็กๆบอกว่าไซนี่ภาษาชาวเลเรียกบูบูเหรอคะ ถ้าเราจะใช้บูบูหรือว่าใช้ไซเนี่ยจับปลาเราต้องทำไงล่ะคะ
ใส่เรือแล้วก็ไปจม
จมไซต้องออกไปกลางทะเลลึกโน่นค่ะ ทิ้งไว้เป็นวันหรือหลายๆวัน แล้วค่อยกู้ขึ้นมา ได้ปูได้ปลา แล้วก็จมทิ้งไว้เหมือนเดิม
แล้วมันจะได้ปลาทุกครั้งไหม
ได้ ค่ะแต่ว่าไม่เต็ม
แต่ว่าไซขนาดนี้นี่คือต้องลงน้ำลึกใช่ไหมพี่
ครับ
ลึกประมาณสักแค่ไหน
ลึกประมาณรู้ 30กว่าว่า
30 วา 30 วาก็ลึกเหมือนกันเนาะ คนจับปลาชอบไหม ถ้าลมมรสุมมา
จบกันเนี่ยแต่ว่า เว้ย ว่าติดตายกับกลางเลี้ยว ว่ามันติดเรือความไม่ได้เรือจมมัน
แล้วฤดูไหนที่จับปลาดี ที่ปลาหมา
มาดูนี่ดูเป็นอยู่
ก็แสดงว่าฤดูมรสุมอย่างนี้ อันตรายก็มากแต่ว่าก็ได้ปลาเยอะด้วย มันก็ต้องเสี่ยงนะคะ
จมไซออกอวนออกหาปลากลางทะเล เป็นหน้าที่ของผู้ชายชาวเลทุกคนค่ะ ส่วนผู้หญิงและเด็กๆ อย่างจิ๊บจ้อยโสภิต
แล้วเราต้องรออีกนานแค่ไหนเลยเนี่ย
ถนัดเรื่องหาของกินชายฝั่งมากกว่า
น้ำยังเต็มอยู่เลยอะค่ะ
โดยเฉพาะช่วงน้ำลดค่ะ
รออีก แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงก็ได้เอ๊ะแล้วพี่นกจะกล้ากินไหมเนี่ย
ค่ะ อร่อย
อร่อย จริง เขาเรียกหอยอะไรคะ
หอยตีเตบ
หาหอยตีเต็บแบบใกล้ที่สุดหาตรงไหนได้คะ
ตรงนี้
ตรงไหน เกาะที่สีดำๆน่ะเหรอ
ค่ะ
หอยตีเต็บมันมีหลายชนิดไหมที่เมื่อกี้หนูบอกว่ามีหอยกา หอยก้า หอยอะไรนะ
หอย
ตีเต็บอะไรนะ
กล้าตีเต็บกล้า
หอยตีเต็บลิง หอยตีเต็บลิง ตีเต็บอะไรที่เป็นตัวโตที่สุด
เต็บกล้า จีรับ
นี่นะ
ยีราฟ
หอยอะไรนะ
ตีรับตีรับภาษาเราเรียกว่าตีรับ
ตีรับ จะขนาดไหน
ใหญ่
ประมาณ
ถ้วยนี้ได้
เหรอขนาดถ้วยนี่เลย
บางทีหายาก
หางบางทีหางยากบางทีหาง
ที่เกาะหาง่าย
ที่เกาะหาง่าย
อ๋อ แต่ถ้าหาแถวแถวหินตรงหลังหมู่บ้านนี่หาได้ไหมหอยขนาดเนี้ย
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้ที่ได้คือขนาดไหนคะ ประมาณแค่ไหนที่จะหาได้ จะได้เตรียมกินถูก
หา
ประมาณแค่นี้แล้วพอแกะออกมาแล้วตัวมันแค่ไหนอะ
แค่นี้
ใหญ่
เหรอ เอาไปทำอะไรกินได้มั่งอะ
ผัดเผ็ดก็ได้
ผัดเผ็ด
ยำก็ได้
ยำก็ได้
ยำกินดิบ
ได้
รสชาติมัน
แล้วก็ผัดกับ หมี่
ผัดหมี่ด้วย
ตกลงเราจะไปหาหอยที่ไหนบ้างคะ
เกาะเล็ก
เกาะเล็ก
เกาะเหล็กแล้วไปที่ไหนอีก
เกาะเล็ก
เกาะเหล็ก เกาะเหล็ก
เกาะเล็ก
เกาะเหล็กเหล็กนี่แปลว่าเหล็กใช่ไหมไปหาเลยไหม
น้ำเปียก
นู่ไปท่าแกฮีนั่น
เริ่มแล้วยังเริ่มเห็นหินหรือยัง
นั่นแหละ
เริ่มหาได้แล้วยัง
เห็น ไม่
อย่าง
ยังแต่ว่า
ไป
เดินไปเดินแบบนี้ได้
เดิน
แต่ว่า
ยังเดินได้
เปียก
พี่นกก็พับขากางเกงขึ้นรอ
นู่เข้าไป
นู่นไงเข้าไปอันนั้น
ไหนมีคนไปยัง โอ้นั่นเขาจะไปทอดแหใช่ป่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วเวลาทอดแหนี่เขาทอดตอนน้ำขึ้นหรือน้ำลง
น้ำลง
น้ำลง
อ๋อแล้วตกเบ็ด
น้ำแค่นี้แหละเข้าไป
ถ้าน้ำขึ้นกว่านี้เขาทอดแหไหม
ค่ะ
ทอดถ้าเค็มนี้เขาไม่ทอดแล้ว
ไปดูกันไปดูกันสาชาวเลพูดว่าอะไรพี่นกลืมไปละ
ชาวเล
เห็นเอ๊ะ
มีวิธีหาอยู่หากินหลายๆรูปแบบ
ภาษาชาวเล
เป็นการเรียนรู้เพื่อปรับตัวให้สอดคล้อง
ยาไลกะ
กลมกลืนกับธรรมชาติของทะเลมากที่สุด
ยาไลกะลันอะ
หายากเหมือนกันนะ
ช่วงน้ำลดนี่นะคะ เด็กๆเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาเงินเวลาทอง และเป็นเวลาแห่งความสนุกสนานของเด็กๆ และก็ชาวบ้านแถวนี้ด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าพอน้ำลดปุ๊บ เดี๋ยวก็จะไปเก็บหอยหลายชนิดหน้าตาแปลกๆ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ด้วยว่าหอยแต่ละชนิดเขาอยู่กันอย่างไร เราจะหาหอยเพื่อเอามากินอย่างไรบ้าง เดี๋ยวโสภิตกับจิ๊บจ้อยจะพาไปนะคะ รอน้ำลดอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
ออกแล้ว ทำไง แล้วนี่เต็บอะไรล่ะเนี่ย โอ้ยนี่ได้มาตั้งเยอะอนุบาลหาเก่งจังเลย ขอบคุณค่ะ ไม่เหนื่อยมั่งเหรอเนี่ย
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
ไอ้เข้ม
เข็ม ทอดแหเหรอคะ แล้วทำไมเขาถึงยืนเฉยๆแล้วคะเนี่ย
เพราะปลายังไม่มา
คือต้องยืนนิ่งๆแล้วก็รอปลามา
ค่ะถ้าปลามาเขา
เขาก็เหวี่ยงถ้าเกิดเขายังไม่เห็นปลาเขาก็จะไม่เหวี่ยงแห
โอ้
ตรงข้ามบ้านสังกะอู้ มีเกาะเล็กๆอยู่เกาะหนึ่ง ชื่อเกาะเหล็กค่ะ ช่วงที่น้ำกำลังลด มองเห็นฝูงปลาว่ายผ่าน ชาวบ้านมาดักทอดแหกัน ส่วนหอยตีเต็บ ที่จิ๊บจ้อยกับโสภิตตั้งใจมาหาก็เริ่มโผล่ให้เห็นบ้างแล้ว ไม่รอช้าล่ะค่ะ
พี่น้องไม่นึกเลยว่าเด็กๆจะหาหอยคล่องแคล่วขนาดนี้ เก่งจริงๆ นี่คือหอยอะไรคะ
เต็บลิง
ตีเต็บลิง มีใครบ้างที่มาหาหอยแถวนี้
เด็กๆชอบหาหอย ทุกคน
แล้วทำไมวันนี้ไม่เห็นมีเด็กคนอื่นๆมาหาหอยอย่างเรามั่งเลยล่ะคะเข้าไปไหนกัน
พวกพินพร
เดี๋ยวเขาจะมาไหมคะ
มา
แล้วเขาจะไปหากันที่ไหนอะ
เกาะเล็ก
เป็นที่รู้กันค่ะว่า
อ่ะ หาเองตรงไหนตีเต็บอะไรก็ไม่รู้
พอน้ำลงจะมีอาหารชั้นดีรออยู่
แล้วนี่เต็บอะไรล่ะเนี่ย
เด็กๆและชาวบ้าน พากันมาหาหอยโดยไม่ต้องนัดหมาย ประมาณบ่าย 2 โมงน้ำเริ่มแห้งลงเดินข้ามไปเกาะเหล็กได้เลยค่ะ
ค่ะ
หอยติเต็บ ก็คือหอยนางรมชนิดหนึ่งค่ะ เปลือกล่างมีขนาดใหญ่ เป็นรูปถ้วยเกาะติดอยู่กับหิน ส่วนเปลือกบนแบนราบ ถ้าหอยเกาะกันแน่น เบียดกัน รูปร่างก็จะออกรีรี มีขนาดเล็กค่ะ แต่ถ้าเกาะอยู่กับก้อนหินใหญ่ พื้นที่กว้าง ให้เติบโตได้อย่างเต็มที่ หอยตีเต็บจะมีรูปร่างมนๆ และมีขนาดใหญ่ค่ะ จิ๊บจ้อยกับโสภิตเรียกที่เจาะหอยนี้ว่า งาโต๊ะ ดูฝีมือเด็กๆแต่ละคนสิคะ
มีบางคนเขาบอกว่ามีตีเต็บนกด้วยเหรอ มันจะอยู่แถวไหนล่ะคะ
ทิ้ง
เลยไปทางนู้นเหรอ แล้วตีเต็บนกมันจะเป็นสีอะไรล่ะ
อีกาว
สีขาว แต่ว่าตีเต็บลิงเป็นสีดำใช่ไหมคะ เด็กๆอนุบาล นั่นหอยตีเต็บอะไรคะ ชื่ออ้อม
หาหอยกันเพลิน น้ำแห้งสนิทแล้วค่ะ
ไม่
จะแห้งอยู่อย่างนี้
เอ้า
3-4 ชั่วโมงเลยทีเดียว
หอยเค็ม
มีเวลาอีกเยอะ เด็กๆ พามารู้จักกับหอยตีเต็บนกค่ะ
อันนี้มันตัวโตกว่าละพี่นกว่า หอยนกนี่มันมีตัวโตกว่านี้ไหมคะ
อืม
อันนี้ถือว่าตัวโตหรือตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
หอยตีเต็บหรือหอยนางรมเกาะติดอยู่กับหิน
นี่ไง นี่ไง
หอยบางชนิด
ไม่เห็นเหมือนขี้ตรงไหนเลย
เดินเก็บได้เลยนะคะ แต่ว่าบางชนิดก็หลบซ่อนตัวอยู่ เด็กๆบอกว่าต้องออกแรงกันหน่อยค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะคะว่ามันอยู่ตรงไหนอะค่ะ
นี่
แบบไหน
ตา
ไหน อ๋อ มันจะต้องมีรูใช่ไหมคะ
ค่ะ
หอยขี้นี่ชาวเลเรียกว่าหอยอะไรอะคะ
สิปุตาฮี
ซิปุตาฮีมางัดเจอ นั่นไงเจอแล้ว แล้ว อันนี้ตัวโตซะด้วยนะ
นี่ก็
โอ้ อันนี้ตัวโตสุดเลย มีทั้งตัวเล็กตัวโตเลย โอ้ยนี่ได้มาตั้งเยอะ อนุบาลหาเก่งจังเลย
น้ำขึ้นหาปลา
ขอบคุณค่ะ
น้ำลงก็หาหอย
ไม่เหนื่อยมั่งเหรอเนี่ย
คลื่นฝนลมทะเลไม่แน่นอน ชาวเลต้องสัมผัส เรียนรู้ และปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติของทะเลในทุกสถานการณ์ วันนี้เราได้รับรู้ว่า
อันนี้คืออะไร
เด็กๆพร้อมที่จะเติบโต
เปลือกอะไรคะ
และใช้ชีวิตลูกทะเลอย่างเต็มภาคภูมิ
เปลือกหอยขี้ไหนดูหน่อย แต่มันก็สวยดีเหมือนกันนะ
เล็กๆน้อยๆจากทะเล มอบให้คนทุกคน ทะเลให้คุณ ทะเลรักคุณ ทะเลร้องเพลงกล่อมใจทุกดวง ทะเลไม่ห่วงช่วยเหลือเจือจุน น้ำใจของคุณ ทะเลขอบใจ ทะเลกว้างใหญ่ใจคนกว้างตา ทะเลแสนงาม ทะเลแสนดีทะเลมั่งมีไม่เคยยากจนถ้าหากทุกคน ไม่ปล้นทะเล เล็กๆน้อยๆจากทะเล มอบให้คนทุกคน ทะเลให้คุณทะเลรักคุณ ทะเลร้องเพลงกล่อมใจทุกดวงทะเลไม่ห่วงช่วยเหลือเจือจุนน้ำใจของคุณทะเลขอบใจ ทะเลกว้างใหญ่ใจคนกว้างตา ทะเลแสนงาม ทะเลแสนดีทะเลมั่งมีไม่เคยยากจนถ้าหากทุกคน ไม่ปล้นทะเล
เด็กๆชอบช่วงเวลาไหนมากที่สุด
ถ้าชอบน้ำแห้งกินแต่หอยเกลือแล้ว
น้ำขึ้นเราก็ ถ้าน้ำขึ้นก็ได้กินปลา กินกุ้งกินปู ถ้าน้ำลงก็ได้กินหอยใช่
กินหอย
สมมุติว่าพี่นกเสกให้ ทะเลนี้จงมีน้ำขึ้นตลอดเวลาเอาปะ
ไม่เอา
ไม่เอา
เอาสองเที่ยว
เอาสองอย่างใช่ไหมใช่ใช่ก็เป็นไปตามที่ธรรมชาติเขาให้เรามาเนาะ ทำไมชาวเลถึงต้องอยู่ริมทะเลคะเพราะอะไร
เขาเป็นชาวเล
ก็เลยต้องอยู่ริมทะเล ถ้าเกิดไปอยู่บนเขาเราเรียกว่าชาวอะไร
ชาวเขา
ที่เกาะลันตาใหญ่แห่งนี้เหลือหมู่บ้านชาวเลแค่ 2-3 หมู่บ้านเท่านั้นนะคะที่ยังใช้ชีวิตแล้วก็มีวิถีชีวิตแบบเดิมๆอยู่โดยเฉพาะที่หมู่บ้านสังกะอู้ที่เราถ่ายทำนี่แหละค่ะ ชาวเลเป็นชุมชนเล็กๆที่มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ริมทะเลที่กว้างใหญ่แต่ว่าพวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเรียบง่ายและปรับตัวตามสภาพของท้องทะเลนะคะ และคราวนี้ช่วงท้ายรายการคือช่วงที่หลายคนรอคอยค่ะ นิทานท้ายรายการของทุ่งแสงตะวันตามโครงการประกวดนิทานคัดเลือกมา 8 เรื่องด้วยกันนะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปและต่อเนื่องไปอีก 2 เดือนค่ะเริ่มต้นที่นิทานเรื่องการผจญภัยของก้อนเมฆ
แม่ลำไย ไป
วันนี้เสนอนิทานเรื่องการผจญภัยของก้อนเมฆ
กาลครั้งหนึ่งณท้องทะเลที่กว้างใหญ่สีฟ้า ที่ซึ่งพระอาทิตย์ส่องแสงกระจ่างจ้าอบอุ่น และจากท้องทะเลสีฟ้าที่กว้างใหญ่นั้น หมู่เมฆใหญ่สีขาวได้ถือกำเนิดขึ้น เมฆแต่ละก้อนเกิดจากหยดน้ำหลายล้านหยด และหยดน้ำแต่ละหยดที่จะกลายมาเป็นเมฆได้ ก็ต้องเป็นหยดน้ำที่สนุกสนานร่าเริงเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพราะแสงอาทิตย์ที่จะพาพวกมันเดินทางไป ก็เป็นแสงที่มีความร่าเริงเช่นเดียวกัน เมื่อหยดน้ำกลายเป็นไอเบาลอยขึ้นไปในอากาศ มันจะค่อยๆลอยสูงขึ้นไปตามทางของดวงอาทิตย์ แต่ก็แปลก ยิ่งสูงเพียงใด อากาศก็ยิ่งหนาวขึ้นเพียงนั้น หนาวซะจนละอองน้ำน้อยๆต้องห่อตัวกอดกันกลม และนี่แหละคือการเกิดของเมฆขาวก้อนใหญ่ละ
อากาศดีจริงๆเลยเนาะอุ้ยพูดเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นนะวันนี้ต้องเป็นวันดีของเราแน่ๆเลย
เมฆกลุ่มหนึ่งซึ่งประกอบด้วยก้อนเมฆสีขาว 22 ก้อน มันเพิ่งถือกำเนิดขึ้น เป็นหมู่เมฆที่ร่าเริงแจ่มใส มันลอยนิ่งๆอยู่บนท้องฟ้าสีครามเหนือท้องทะเลสีฟ้าอยู่2 อาทิตย์ และแล้วการผจญภัยครั้งแรกของพวกมันก็เริ่มขึ้น เมื่อลมตะวันตกพัดหอบพวกมันไป
อุ๊ย นั่นท่านเป็นใครกันเนี่ย
พูด
นี่ท่านจะพาเราไปไหนอะ
เราเนี่ยเหรอเราคือลมตะวันตกไงล่ะจ๊ะ เรากำลังจะพาพวกท่านนะไปเที่ยวไปที่
ลมตะวันตกอธิบายให้พวกเมฆฟัง ในขณะที่ก้อนเมฆกำลังตั้งใจฟังอยู่นั้น
ปลิวไปปลิวมา
ทันใดนั้นลมตะวันออกก็พัดตัวเองมาด้วยความเร็วมาก มันมาเพื่อที่จะแย่งพวกก้อนเมฆทั้งหลายไปกับมัน
ข้าคือลมตะวันออก
ท่านมาทำอะไรหรือ
ข้าจะเอาหมู่เมฆเหล่านี้ไป
สายลมทั้งสองกำลังทะเลาะกันอยู่อย่างไม่ลืมหูลืมตา
กำลังจะพาเขาไปเที่ยว
ในที่สุดก้อนเมฆทั้งหมด ก็ตกไปเป็นของ ลมบ้าหมู ผู้ซึ่งแอบพัดมาเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้ มันหอบเอาเมฆทั้งหมดไปหน้าตาเฉย ก้อนเมฆลอยละล่องไปกับลมบ้าหมู พวกมันก็เลยต้องทำตัวหมูหมูติดตามลมบ้าหมูไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ไปพบกับลมทอร์นาโด ลมทะเลคึกคะนอง ลมตะเภา ลมโชย ลมฝ่ายเหนือ ลมเพลมพัด ลมฝ่ายใต้ และเท่านั้นยังไม่พอ ลมตะวันตกกับลมตะวันออก ที่เพิ่งจะรู้ตัวว่าสูญเสียก้อนเมฆของตัวเองไป ก็พัดตามมาแย่งก้อนเมฆกับเขาด้วย ลมทั้งหมดเข้าตะลุมบอลแย่งเมฆกันอยู่เหนือท้องทะเลสีฟ้า พวกมันพัดกระหน่ำแย่งเมฆกัน จนพระอาทิตย์ผู้ร่าเริงต้องหลบไปอย่างหม่นหมอง ท้องทะเลสีฟ้าตื่นตระหนกด้วยความหวาดกลัวจนกลายเป็นสีเทาหม่น ปรากฏว่า ก้อนเมฆทั้งหมดถูกลมต่างๆพัดพากันให้วุ่นวาย ฉีกร่างของพวกมันจนแตกกระจาย กลายเป็นก้อนเมฆก้อนเล็กก้อนน้อย และเศษเมฆชิ้นน้อยๆเหล่านี้ ได้กลายเป็นหยดน้ำเล็กๆ ที่ตกลงไปในทะเล ซึ่งนั่นก็คือฝนนั่นเอง มันเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นมาก แต่ก้อนเมฆทั้งหลายก็ยังดีใจ ที่ในที่สุด มันก็ได้เดินทางกลับมานอนหลับพักผ่อนอยู่ในท้องทะเลสีฟ้า บ้านอันอบอุ่นของพวกมันตามเดิม
ขอบคุณนิทานของแฟนๆรายการทุ่งแสงตะวันที่ส่งมานะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นนิทานของใครที่จะมาเล่ากันในช่วงท้ายรายการ จะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่อยๆไปเลยค่ะ สัปดาห์หน้าเป็นของใครติดตามนะคะ
นั่นกลัว